เข้าดู
เราไปซื้อเนาะ
เข้าดู
ยังบาดนี่
ฮะ
ไปเลยใส่
เอาเพิ่นโบกมือ
ฮะ
เพิ่นโบกมือ
มือมือบ่
หมกมือว่า
บ๊ายบาย
โอเคโอเค
เอาเจ้าเข่าได้ป่ะเปิดดู
เฮ็ดได้น่ะ
เปิดมึงดูบ่ดิเปิดดูเอา
บ่ได้แล้วจะไปดึงเพิ่นแฮงได้บ่บุญเด้
นี่
ฮะ
นี่สแกนลายนิ้วมือ
นี่บ่
แมน
อ๋อ
เอ้า
ไปสามคนจะเข้ามาเลย
เออโดยเอ้ย
โอ้
จีแล้ว เอาพี่น้องกราบสบายดีและสวัสดี อ่าโตผมเป็นพี่น้องกันเบิดสู่คู่สู่คนเด้อพี่น้องเด้อยาม ตอนกำลังสิเที่ยงแล้วแหละพี่น้องไอ้เนาะโดยเอาพี่น้องไอ้เปิดภาพมามันนี่บอลลี่อยู่ อันว่าโรงพยาบาลศรีนครินทร์ขอนแก่นเนาะพี่น้องเนาะโดยอ่าหากกินข้าวกินน้ำกันมาแล้วพี่น้องไอ้เนาะเอาพอดีเดี๋ยวสิให้ทั้งเบาเตียงเนาะกับเบาตูนเพิ่น พาเบิ่งพาชมในสักเล็กสักน้อยพี่น้องไอ้ทางบอลลี่เองก็ อ่าโตพี่น้องมาเห็นเลยก็ช่างว่าใหญ่กระดักกระโดดแท้นี่พี่น้องว่าเป็นมุมใดเจใดแน่พี่น้องเนาะให้เพิ่นพาเลาะพาทัวร์โรงพยาบาลก่อนสักเล็กสักน้อยพี่น้องได้มาแล้วก็ได้นะพี่น้องเนาะอ่าโตซ้ำอยู่เมืองเมืองหนึ่งบ่ลีมาเห็นเลยก็ช่างมาใหญ่กระดักกระโดดเนาะพี่น้องเนาะ อ่าไปกับรอรุ่นรอชมทางน้องโมเพิ่นนำแน่พี่น้องน้องโมเพิ่นก็ยังบ่แล้วเนาะ เพิ่นตรวจ ตรวจอัน ผลตรวจนี่ยังเพิ่นก็ยังบ่แล้วอยู่เพิ่นหาก็เข้าตรวจอยู่เดี๋ยวรอชมนำกันนะพี่น้องเด้อไปพี่น้องเอ้ยเอาละเดี๋ยวไปให้ทั้งบ่ตูนบ่เตียงเพิ่นพาทัวร์โรงพยาบาลในสักเล็กสักน้อยติดตามชมให้กำลังใจพี่น้องเฮาเด้อพี่น้องเด้อทีมงาน สี่ห้า คนมานำกันนะพี่น้องเนาะโดย ไปบ่บุญ
สบายดีพี่น้อง เท่เนาะรถนี่เนาะ
อยู่ สี่โทได้รถจะมีจักโท
ฮะ
มีโทเดียว
มีท่อเดียว เมนบ่เคยชี้ท่อนี่บ่นี่
สี่ดีเด้หรือเพิ่นโชว์สิบ่
ฮะ ที่หอมันชื่อจัก
เพิ่นบ่เพิ่นแต่งเอา Honda บ่มีดอก
บ่เป็นท่อนี่นะที่หอมันชื่อ
เพิ่นเตะ เพิ่นใช้ซื่อ
ไอ้ชื่อ
โดย
กล่องกุ้มมืออยู่
สบายดีเด้อบ่ตูนเด้อ
โอ้ยสบายดี
ไปไปไปพี่น้อย
พี่น้อง
เฮ้ยพาข่อยทั่วนี่ก็มองไหนอัน ข่อยยังบ่เคยเห็นเทื่อนี่
บ่
เออคือว่าใหญ่โพดใหญ่โพแท้
ใหญ่โพดใหญ่โพ
เพิ่มพลังมาเองมาหลายแล้ว
อะไรเนี่ย พอกลางๆ
กลางๆเมื่อยใดสิบอกให้
อืม เมื่อยบ่เฮ้ย
อ้าวพื้นที่บ่แม่นพร้อมเด้อบ่บุญเอ้ย
บ่ยาก ข่อยมีวิธี
แบบใด
อันนี้
เฮ็ดไป
ขี่ข่อยนี้
ไป ไป
ไอ้ ไอ้
เฮ็ดไป
ไหวแล้วค่อย
สักก็ได้
บ่ได้เบิ่งโตจักดีเนาะ
เออเอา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 
ขี่ข่อยก็ได้
พี่น้องเอ้ย
เมื่อยน้ำดี
ไปไปบัดนี้
เจ็บเอวแล้วข่อย
อ๋อจอดไว้นี่เลยนี่เนาะ
เพราะว่าข่อยกิน ย่างบ่ได้บื้อนี่โทษเจ้าเนาะ
เอ้ยได้อยู่บ่
บื้อนี่
โอเคอยู่เนาะ อ่า
ได้อยู่
ไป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 มาพี่กันมาพี่กัน
สบายดีพี่น้องเลยเนาะ
ไปไปไป รถบ่ อ๋อ บ่แม่นเด้เว้าไปกาฬสินธุ์น่ะ โดย คือกันแคบจ้ำ เพราะรถข่อยสี่ประตูพู้ <laughs> กล้าเว้าแท้ป๊อดโธ่บ่บุญ อิหยังอันนี้
นี่ข้างหลังเลย
ข้างหลังเพิ่นบ่นี่
ทางเข้าทางหลัง
ป๊อ
เออไปย่างเลาะข้างหน้าก็ได้พาบอดี้เลาะเบิ่งโรงพยาบาลศรีนครินทร์ก่อน
อ่าๆไม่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 นี่ไม่นี่ โดย โอ้ย
ว่ายังบ่เพิ่นยังบ่เคยเห็น
ตัดคลิปกันเด้อแป๊บนึงเด้อ
นะ
เอาๆบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังแล้วจั่งว่ากัน
อ๋อ
ป๊อดโธ่เฮ้ย
ค่อย กั้นโฆษณาไปนำรถข่อยก็ได้ <laughs> เว้าเลียวๆรถ กั้นโฆษณาไปนำเลย บ่เป็นการเสียเวลา
อ่าโต เฮ้ยกระดกกระโดดแท้
พี่น้องป้องปาย
ข้างหลังสิได้เนาะ
นี่ข้างหลัง
ข้างหลังมึงแน่พ่อบุญอันนี้เพิ่นก็มีนี่ให้ข้างแน่ย่างเนาะ
ว้าอันนี้น่ะดีกว่าราคาเฮือนข่อยอีก
<laughs> แม่นบ่
เอาแม่ดิที่
แม่นดี
อย่างดีติ อ๋อ <laughs> ผู้มันยังบ่บุญน่ะนะ เบิ่งดูฮะ อ๋อคักแท้จุดๆๆๆอยู่ แตกจากอยู่ เออ
โอ้มันจะเป็นบันไดย่าง
โดย โอ้ย
เฮ้ยไปไหนบัดนี้
เฮ้ย เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ อืม นี่เด้นี่มีหยังอันนี้
หืม
พี่น้องเอ้ย
สโมสรนักศึกษา คณะแพทยศาสตร์
นี่เด้ เออ
มหาวิทยาลัยขอนแก่น
โดย อ่า
ไปเห็นยังมึง สินกวะ ยังสินกเบิ่งกันคักนี่เพิ่นบ่
ผึ้งบ่
เบิ่งบ่มันเป็นนะ
โอ้หางเตน
เบิ่งเอานั่น
ปาดตะ ฮึพาข้อยไปใช้บัตร
ขอบตารางเพื่อน
ฮะ
ขอบตารางเพื่อน
โมเมนต์แล้วมันเย็นจ้อยแท้นี่ เออ เออ
ทอกไว้ก่อนก็ได้ ไปพี่น้องเลย
ใช่นะ
พาข่อยมาหยังติ
อ๋อโต
ชอบบุ้งดีเนาะ
มีดีโดนี่
แต่ยางเบิดมือก็บ่บ่เบิดบ่บุญเลยเบิด
เจ้าข่อยถาม
เคยบอกคำเดียว
เพิ่มพลังมาหลายแล้วบ่ข่อยว่าจะพา
ไปซอกซอยมัน
เนาะโรงเรียนแท้นี่
คือเป็นโรงพยาบาลนี่
ศูนย์อาหารบ่นะ
ศูนย์อาหารที่เคยนั่งกิน นี่ ตอนนี้นักช่วงเที่ยงนักเรียนนักศึกษาเพิ่นกำลัง
โดย
มาเรียนแพทย์มากินข้าวกินน้ำ
เออ กาแฟมีอยู่บ่น้ำนี่
มีมีมี
กินกาแฟไปข่อยหิวกาแฟแล้ว
โดย
แม่
จะเอาเอานอกก็ได้เอาตู้ก็ได้
เอาเอาในตู้บ่ไม่ซ่อนบ่นะ
ในในตู้นี่ก็บ่แม่นไม่ซ่อนแต่ว่ามันก็คือกัน
คล้ายๆกัน
แม่น
เขาในเพลงบ่เนาะ
ฮะก็พอกินได้อยู่
เพลง
อ่า
เพลง
บ่ฮอดบ่ฮอดบ่ฮอดอ่า
เออ
หกเจ็ดสิบบาท
เพลงบ่บ่ประตูถึงจะกิน
บ่แพงปานใด
เออไปไปเข้าเพิ่งจะไป
มีแต่มีแต่ว่า ข่อยอยาก พักแป๊บนึงนะ
เฮ็ดได้เข้าห้องน้ำบ่
กินส้มตำเมื่อกี้นี้ว่ะ
เออโอเค
หรือเจ้าจะเข้าไปถ่าบ่
เออบ่เข้าพร้อมกันแล้วเนาะ
นั่งนั่งถ่าจังหน่อยก็ได้
โดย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 
เอาประตูเนาะ
เอานั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน โอ้อย่างไรมือไหวเฮือนเลยเนาะ นั่งกินข้าวได้บ่บุญ
เป็นแนวงามเนาะ
เนาะมันมาอยู่ในมิตรแนวมาเลยผมนั่งอยู่พูดข้างๆนี่ มีลมพร้อมนี่ อืมนี่พี่น้องเอ้ย
โลกอูเนาะ
โดยไว้นั่งกิน ข้าวกับลูกกับเมียกับพี่กับน้องนี่เนาะ โอ้พี่น้องเอ้ย เป็นร่มเป็นโอ้คักเนาะต่อกันไปเลยเนาะ
พักก็ดีเลย
โดยโดยพี่น้องเอ้ย คือว่ามันยังยิ่งใหญ่อลังการในลีโลกนี่ โตพี่น้องเอ้ย
เอ้ย
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
ขึ้นเดียวนึงเด้นี่
โอ้รับบ่นะ
รับ
เป็นแสงเดียว อ่า โดย ใช่บ่เตียยังบ่มาบ่
ยังอยู่ กินตำกินส้มตำที่นี่แหละ
ของแท้ได้เบิ่งนี่เนาะ
ทองมาอยู่อ่ะ
ไปพี่น้องเอ้ย โอ้ย มีเพลงไปจังนี่เนาะ มีบ่ใช้ทางเข้านะ
หน้าพูด
คุณบ่ <laughs> อ๋อผู้คนมาช่างมันหลายแท้เนาะ โอ้
ให้ว่าบุญเขา
เออบุญ
เขาก่อน ให้ว่าบุญเขาก่อน อ่า อ่าพี่น้องเอ้ยผู้คนหลายดินี่เนาะ นี่เพิ่นมากินข้าวแต่เก่าคือบ่หลายขนาดนี้
เออเที่ยง
ข้าวของดู
ไปกินกาแฟได้ก่อนเนาะ
เอาดู
เอาไปซื้อเนาะ
เอาดู
ยังบาทนี่
ฮะ
ไปเลยใส่
เอาเพิ่นโบกมือ
เฮ้
เพิ่นโบกมือ
หมกมือว่า
มือมือบ่บ๊ายบาย
โอเค
เอาเจ้าเข่าได้ป่ะเปิดดู
เฮ็ดได้น่ะ
เปิดมึงดูบ่ดิเปิดดูเอา
บ่ได้แล้วจะไปดึงเพิ่นแฮงได้บ่บุญเด้
อ่ะ นี่
ฮะ
นี่สแกนลายนิ้วมือ
นี่บ่
แมน
อ๋อ
เอ้า
ไปสามคนจะเข้ามาเลย
เออโดยเอ้
โอ้
ย
เป็นยัง
จีแล้วพี่น้องไอ้บ้านนอกบ้านนอกเขากรุงมันเป็นอันนี้โลด
ยัง
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
เออ สมว่าบ้านนอกดีโรนี่เนาะ
เจอกันอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
โอ้ย
เจอกันอีกแล้วแซ่บคือเก่าอยู่บ่กาแฟเจ้า
เก่าอยู่บ่
อ๋อคือเพลงแค่นี้
รสชาติยังคือเก่าอยู่บ่
อืม
เจ็ดสิบห้าบาทพุ่นน่ะ
เจ็ดสิบห้าบาท
ป๊าดโธ่
เอาบ่เตียงเลี้ยงก็ได้มื้อนี้มาพี่น้องเอ้ยอ่า
โดย
ขายข้าวมาละสองศอก พ่ออยู่ดอก
เนาะ
ยังนี่คือคือคือยังชื่อหนึ่งแถมหนึ่งนี่
อืม ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง
อันนี้เพิ่นมีดาวอยู่บ่ครับกาแฟนี่ดาวได้อยู่บ่
ดาว
เส้น ผ่อนผ่อนนะนะครับ
เอาผ่อนบ่ผ่อน
ผ่อนมื้อละสิบบาทเนี่ยประมาณนี้
โอ้ยจักมือเนาะ
อ่าเนาะเอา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 ยังเอายัง
เอายังบ่บุญเจ้าน่ะ
แต่เก่าคือสองคนบ่ได้คือสามบัด
เอาก็สามตะใด
คนหลายมันนี่เนาะ
สามตะใดนั่นล่ะจ้า
บ่แสดงว่าคอยตาตาตาฝาดบ่
จ้านับเลขก็ถือมันเป็นบ่
อ่า
บ่ถือนับนับว่าครบเบิดคนได้นี่
เอาเอามอคมอคค่าเย็นครับผม
มอคค่าเย็นเนาะจ้านัวๆเนาะ
มอคค่าเย็น โอ้
เอา
เอาแบบเต็มที่เลยครับ
ว่าแต่ผมลนแท้
นี่บ่
ว่าอะไรกันนัวๆว่าอะไรก็ได้
ใส่แป้งนวลนำบ่
โอ้ยเพิ่นนี่เพิ่นใส่ชูรสครึ่ง
ชูรส ชูรส
เออมีไหน
บ่
ไว้
เอ้าว่าเป็นตะลนเนี่ย
บ่ซ้ำสิแซ่บติ
เอ้า มันอยู่ไหน
เอ้าเราบอกมันนัวๆเนาะมันนัวก็มีแต่ใส่แป้งนัวหลายเพิ่นแล้ว
เด้อคำ
มอคค่าเย็นหนึ่งแก้วเนาะจ้า
อยากได้ปรุงเนี่ย
ฮะ
รับวิปครีมบ่จ้ะมอคค่า
อ่าโอ้มันเนาะเบาหวานกว่าจะขึ้นแล้วบ่ต้องก็ได้เจ้าอ่าเป็นเป็นฟองหั่นนะมีบ่เจ้าเพิ่นเอิ้นหยังหั่นน่ะ
เออ
ฟองนม
ฟองอันนั้นอันนั้นนะครับอันแฟบเพิ่นซักเสื้อผ้านะเอาฟองมาใส่
อ่าเป็นฟองซื่อๆน่ะ แฟบ ฟองนม
จ้า
เอาเจ้าได้เอาหยังเจ้าน่ะ
ฟองฉันไล่ล่างถ้วยเนาะใส่
ค่อยๆเด้อ เออแม่นแม่นแม่นมาเดี๋ยวค่อยช่วยค่อยเลี้ยงก็ได้บ่เป็นหยัง
อิหยังอิหยังอันเย็นๆน่ะนะ
อันนี้สวัสดีค่ะ
อ๋อเย็นเย็นๆเอาน้ำแข็งครับน้ำแข็งแก้ว
นมเย็นบ่
น้ำแข็งก้อนแม่นบ่
นึง แม่นแม่นเพิ่น
อันยังเพิ่นเอิ้นว่ากาแฟเย็นบ่
ลูกค้าคนอื่นเพิ่นสิสั่งไว้ไว้เด้นั่นน่ะ
กาแฟเย็นน่ะนะ
บ่นี่ได้คำอยากแก้มอยาก
อ๋อ
โอ
หยังนั่งกินกาแฟ
บ่บ่บ่ใส่นมนะบ่มักนม
้
อันนี้
เป็นกาแฟดำเนาะจ้า
โอ้ยเอานี่แหละเอาเจ้าลีลาได้เฮ็ดคือบ่
เอาบ่บ่ใส่นมเด้อ เอาแต่อัน
บ่ใส่นมจะเป็นตัวนี้จ้ะ
อันนี้ตัวนี้เด้
เอา อันนี้เด้นี่เด้อันนี้แม่นบ่นี่กาแฟบ่นี่
นี่ เอสเปรสโซ่
อันนี้เป็นกาแฟนมจ้ะ
เอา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 
กาแฟนม
บ่บ่แม่นหมายหมายถึงนมเจ้านี่บ่ให้ใช้อันเทิงๆขาวๆนี่
แม่นแม่นแม่น
วิปครีมวิปครี่มบ่
แม
เป็นเอสเปรสโซ่แล้ว
แม่น
เออ
จ้ะ
ครับผม
เวลากินมันติดปากนะ
เจ้าก็จะไปท่าปากว่าบ่บุญโอ้ยเนาะ
เมื่อยเนาะ
บ่ตูนเอพิโซดเนาะเอพิโซดสามได้ก็ได้ครับผม
แม่นแม่น
โซอีกหนึ่งค่ะ
เอ้เนาะ
ครับผม
เอานี่แหละ
อ่ามาพี่พี่เพิ่นเพิ่นสิสร้างของ
จะได้บ่ขวางทางเพิ่น
เนาะอ่า ตัวเอา
แล้วก็เอาหยังอีกว่าเอาหยังอีกว่า
เอสเปรสโซ่สาม
พอแล้วพอแล้วเนาะ
ฮะ
ระยะ
อ่าตัว
แล้วนะนี่จังบ่ได้
ใช่นะบอตูน
โดย
ไปกินส้มตำเมื่อกี้นี่นะอยากกิน
โอ้ผมไหวแล้วข่อยก็ไปไปเข้าห้องน้ำแล้วคือ
หยัง แนวแนวแนว แนวเผ็ดๆเออแนวเผ็ดๆแนวหวาน
อืม
หวานๆกินแล้วก็แบบว่า น้ำตาลขึ้นแล้วก็ไปหาหมอเลยอย่างประมาณนี้นะ
อันนี้เพิ่นก็ขายบ่นี่
หึบ่
ฮะ
แม่นจะบ่
อ๋อใช่ขนมบ่
จังว่า
เออ
พี่พี่มาพี่มาพี่มาพี่
อ่า ไปประตู
อืม อืมยังอันยาวเฮ้ยเหี่ยวเฮาก็หมกบวบเผาเนาะ
<laughs> ว่าจะเสียของเลยมักบวบ
เขา
มักบวบเผาผลวะ
จากมันชิ้นจากบะนี่บ่เตียง
หืม
นี่บ่ตามป้ายอยู่นี่บ่
โดยก็พอกินได้อยู่ดอกว่าตูนเลยสามสิบบาทสามสิบบาท
ไปพอมาอยู่
สามสิบห้าบาทเนาะ
แล้วก็ ไปเอาจานมาเนี่ยบ่ดิ
อ่าเฮาก็บ่ได้อันนั้นดอก
หืม
เอาจานมาเนี่ย
พี่น้องเอ้ย
จานแบบ
ใส่เพิ่
แต่ว่า
นี้นะ
นเห็นแล้ว จานคีบใส่นี่แหละ
แต่ว่าก็ แต่ว่าก็พอกินได้อยู
ก็บ่ถึงก็บ่แพงเนาะ
่ อ่าก็แพงก็เฮ็ดได้ยากก็เอานี่เอานี่ละปันกันกินเนาะ
แม่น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 นี่แหละ
เนาะบ่ตูนเนาะ
โดยมีกล่องเดียว
อ่า
ลายลายชิ้นเนี่ยติ
พอเลย
แม่นๆก็ปันกัน
แม่น
อ่า
ใช่ดิ
อืม โอ้อันไข่ไข่กระปูมีบ่ครับ
ไข่กระปู
ไข่กระปูบ่มีมื้อนี้เนาะ
เด้นี่นะไข่กระปู
อือบ่แม่น
ฮะ
ปูอัดนั่น
อันนี้ปูอัดบ่
แม่น
ไข่กุ้ง <laughs>
โอ้พิซซ่าก็มีบ่
วันนี้สวัสดีค่ะ
อืมลูกค้าเพิ่นหลายใช่เนาะบัดนี้ ตัวเงินตัวทองดีแล้วชุมเฮานี่
อืมดึงดูดลูกค้าเนาะ
เข้ามาแล้วแซวเลย
อ
พี่น้องเอ้ยื
ม
เฮ้ย
รอรอเพิ่นคิดเงินก่อน
อืม แต่เบิ่งยังบ่บุญเบิ่งคักเบิ่งนี่แท้
เบิ่งอะไรมันคือหยังเพิ่นหัดไว้หยัง
<laughs> เนาะเจ็ดเจ็ดสิบบาท
เออ
อ๋อกระพุ้ย คือกระพุ้ยยางบ้านเฮาซำเนาะ
คือน้ำมันมะกอกอิหยังซี้เนาะ
แม่นบ่
อ้าวโอ
ใช้กับ้คุย
ยมีหยังนี่
นี่เด้มันคือหยังนี่
มีหยังหุ้มหัวไว้พร้อมน่ะ
เออคือหัดไว้คักแท้
เนาะ
ปั่นเราให้แท้
เหล้าให้
บ่เพิ่นเพิ่นคือวัดฝามันนะเพิ่นนี่คือเอาอันนี้อันนี้หัดไว้เนาะ
มันเป็นเอกลักษณ์ของเพิ่นบ่
แม่นบ่ บ่เปลืองเนาะ
อื
มา
ม
จ้า ไปกินส้มตำเมื่อกี้นี่กระเพาะขึ้นว่ะ
ถือว่าได้มาชิมพี่ พี่น้องเอ้ยเอ้าเจ้าบ่สนใจบ่พี่บ่าวบุญ
ยังนี่นะ
สามร้อยหกสิบห้าบาท
พูดคือวาลีแท้นี่
คือบ่ดี
ฮะ
คือเจ้าจ้ำว่าซั่นเออ
นั่งชุมชนนะ
เฮ็ดเละโอ้
เอเล่
อันนี้
เออ พี่เจ้าดี นั่งเอเล่
บ่สะบัดเลยข่อย เออ เออมามามาบ่บุญไปสิเบิ่งของมาพี่ โอเคโอเคโอเค
ชนมาได้
อาบาบุญ
ไป
บาบุญ
เออมันยังคือมีแดงๆนำน่ะ
ไอ้นี่บ่
เอสเปรสโซ่เย็น
อ๋ออันนั้นเพิ่นบ่
อันนี้ห้อยจูบเพิ่นฝากมา
อ๋อหอยจูบ
เอา หลีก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 ก่อนหลีกก่อนเอาประตูเนาะ
โดย
ให้ลูกค้าเพิ่น อ่า ป
หน่อย
ต้องนั่งกันบัดนี่
าด
โดนช้อนแกงแล้วจังหน่อยเนาะ ไอ้มอคค่าบ่ตอนนั้น
อืม
อืม
จักมกหยังแหละข้อยก็บ่จักเอา
มอคค่า ฟองฟองฟองแฟบพี่น้องเอ้ย
มกหยังก็มกเลาะ
เออ
อ่า
เอามอกแล้วบ่
จอยก็มีแต่ยามกเนี่ยใส่
คาสิโน
มามาชิมเบิ่งดู บ่บุญ
เอาประธานตูนขึ้นแม่เจ้าน่ะป๋อข้อยจะเห็นเจ้าขึ้นเด้ต้องฉี่ป้องอยู่แท้ขึ้นมึงดูฮะ
โอ้ย อ้าวเจ้าค่อยขึ้นบ่ได้บ่
ลองมึงลองมึง
เบิ่งค่อยขึ้น
เฮ้ยคือกระป๋อมเขาเขาไล่ขึ้นในต้นไม้เลยนี่แหละ
ว้าเราก็โอ้ ว้าวเนาะเอาผ่านเนาะ
อ๋อ
ข่อยฮ้อนท้องเลยข่อย
ว่าว่า
อืม
มาบาท
ลองมึงดูอาวุธ
ฝากไว้จูบมาให้นี่หรือว่าเป็นน้ำแก้วบ่
แก้วเท่าไรอันนี้น่ะ
เจ็ดสิบห้าบาท
อ๋อ
เฮ้ย หูหูเสียบมันอยู่แน่นี่นะ
หูเสียบ
หูเสียบ หาหูเสียบอีก
บาทนี่
หาหูบ่เห็นบ่นี่
เอ้าบ่มีเลย
เด้นี่นี่นี่
ตัวนั้นเฮ้ย
บ่มีหู
นี่ มีเด้ เปิดฝารถ
บ้าไปแล้วอันนี้สิบ่มีหู
เปิดฝารถ
บ่มีมันมีหูแล้วบ่ดิ
เออเบิ่งคักรถ
ฮะ
บ่มีหูอ่ะ
เอ้าของข่อยคือมี
อันนี้มันบ่มี
คนละแบบอันนี้
แม่นนี่เบิ่งเอา
เด้ของข่อยง่ายอยู่แล้วของข่อยน่ะ
อ่า
อืม
ได้นี่เอ้าเอาบ่แม่นบ่
แย่รถบ่เชื่อ
อืมร้อยจะเสียบไปสิ
อ่า
เอ้า
ยารถ
เออ
อืม
เอาแม่
พอเอาได้พอพอพอแล้ว
ใช่ปะ
บ่ไหวแล้ว
เสีย
เอาเบิ่ง
หวาน มากกว่าไหน
มาตูนนี่มัก
โอ้แซ่บพี่น้อง
หืม
แซ่บ
นี่
หวาน
กาแฟ
หวานมันกลมกล่อม อร่อยอร่อย
แก้เผ็ดอะไรแสบท้อง
อืม
อืม
เอาเลยเจ้ามาอยู่แล้วอาจารย์
แก้เผ็ดบ่ข่อยกินเนี่ยมันออกอีกนะ
โอ้ยจังไรเจ้าก็บ่รอดละ
กินกาแฟใช่ไหมเนาะ
เพราะว่ามันกินของหวาน
ไอ้ดูดวัดไว้แท้น่าเกลียดแท้น่ะ กินบ่ได้มีสีสันน้ำมูจักนี่บ่นี่ บ่ว่าบุญ
บ่มีศิลปะกัน
มึงแน่หมู่มึงแน่ประธานจูนน่ะ
เป็นบ่
นี่เจ้าบาทเดียวโกกบดเครื่องนึงเด้
มันนอก
น่าเกลียดโพดพี่น้องเอ้ย
กินน้ำเลย
คือคนไปเลี้ยงงัวเลี้ยงควายหิวน้ำบ่
โอ้ยเนาะ
นี่ของบ่เตียงเลี้ยงเนาะเป็นหน่วยเงินส่วนตัวเองประหยัดได้ประหยัดเอาเด้อพี่
เลย
นี่ส่วนตัวไว้บ่มี
น้องเด้อ บ่ได้มีแนวใดเนาะเงิน
ไม่ไม่ไผสนับสนุนแล้วพี่น้องเลยส่วนตัวเพียวๆเลย
เงินส่วนตัวค่าน้ำมัน
ใจ ใจอยากมาเอง
ค่าน้ำมันก็ เงินน้องโมเฮาก็บ่ได้เอานำเพิ่นเนาะบ่ได้มีไผเอามีแต่ให้
บ่แตะบ่ต้อง
บ่แตะสักบาทเลย
ให้เพิ่นเฮ็ดของเพิ่นเอง จ่ายของเพิ่นเองเนาะอันนั้นก็ได้น้ำเมือกน้ำมันค่าอยู่ค่ากิน
เลย
เฮาออกเองแต่ว่ามีห้องน่ะมีผู้ใหญ่เพิ่นเช่าให้เนาะสองคืน เออเจ้า
เป็นได้ประธาน
แซ่บ
อืม แซ่บ
ส้มตำส้มตำเฮ็ดข่อยโอเค
หกหกสิบบาทเพิ่นบ่
เลย
อันนี้ขนมนี่
อ๋อ
มีหยังเสียอันนี้บ่บุญ
มีข้าวมีหยังพร้อมได้
ข้าวไข่นุ่ม
มีไหน
มา
ดินี่
แม่นมีไหน
ข้าวไข่นุ่ม
เอาบะตุนให้เบิดเด้อ
ประธานตูนมอซาประธานป่อง
กินให้มันป่องๆออก
ประธานตูน
รูปแล้วบ่เตียงแล้วมึง
อืม
เมื่อเดือนกว่ารูป
เบิ่งแล้วโทรศัพท์โทรศัพท์เอามาพี่
กราบเรื่อยบ่
บ่แม่น
คือจะกินกันคือไผใหม่หม้อเนาะ
น่ะคิดคือข่อยอยู่บ่
อืม
ข่อยบ่เฝ้าท่วงข่อยยังว่าอยู่ให้เจ้าชิมมึงก่อน
คอยเตรียมพร้อมเจ้าว่าเจ้าจะสั่นเม็ด
มาสากไว้ก่อน มันต้องใส่ตลอด มันต้องเสียบตลอด
เตรียมมาพร้อมบ่ต้องย่านกระเป๋าเมพันใหญ่พี่น้องเอ้ยใส่หยังก็ได้ ใส่เงินเท่าไรล้านก็ได้
เป็นจังไส
เอา ดีได้บ่ตูนได้คน
เลย
พกสายนี้มาสองอันพุ่นอย่างนี้ยังปึ้งอยู่นี่น่ะ
อืม
ยังปงอยู่
ยังโล่งอยู่
โดย
มีเงินใช้
นี่เวลา
เอาหัว
มันมาหลายมื้อกินฮอดลูกกันนี่ พวกลูกกันเลย รับตาไปเงี้ยอยู่
ลูกร้อนมาอยู่นี่วะ
เออเฮ็ดได้จ้ะ ฮูบฮูบเมียโอ้ยเสียดายบ่ได้เอาฮูบเมียไว้ซ้ำ ฮูบเมียเอาไว้แล้ว พี่น้องเอ้ยเอาไว้ละไว้เพิ่นละ
โอ้ยเจ้าก็เฮ็ดบ้านนอกได้
ฮะ
เอาฮูปวงฮูปเมียวิดีโอคอลโลด
โทรโทรโทรคอ บอกกินนี่ก็โทรหาอยู่
ปัจจุบันนี่มันง่ายแท้ติ
โทร โทรแล้วกี่นี่
โทรเฮาสิโทรตลอดบ่ได้เนาะนะโอ้ยพี่น้องไอ้บ่เกิน
อากามาแต่ว่าคิดฮอดเลย
อ่า
อ่า
ว่าลูกข่อยกำลังเล่นนะนะเห็นแล้วข่อย
โดย เจ้าเลยเจ้าเลยกลมกลืนกับลูกเจ้าบัดนี้
แพง
อืม ลูกกำลังเล่น
มีหยังอะน่ะ
มาถามมึงน้องโม
แล้วล่ะบ่
ว่านะเจ้านายท่านจะตอบอยู่
อืมยังยังอยู่
แสดงว่า
เพิ่นกำลัง
บ่คันเฮานั่งท่าบ่แฮงเนาะ
โอ้ยก็เคยเห็นแล้วก็มันมาตูน
แม่
เบิดมื้อบ่
มันมือก็มี
มันก็มี
อ๋ออ๋อยังเพิ่นความละเอียดเนาะเพิ่นต้องส่องต้องหยังเบิ่งเนาะ
กับรอคิวรออย่างเด้
เฮาเฮาเข้าเนาะก็บ่ได้ เออ
ว่าแล้วเข้าห้องแล้วเพิ่นก็นอนกวด
นอนไฟซองเนาะ
แม่
อ่าอ่าอ่าพี่น้องไปสำหรับคลิปนี้พอแล้วได้เนาะ
พอแล้ว
พอแล้ว
พอก็จบแล้ว
เอาเอาต่อป่ะจ๊ะ
กินให้มันเบิดมาตุน กิน
ใช่ใช่ชุด
อืม
กินแล้วนะประธานเจ้าน่ะ
เนาะเอากินก็กินซะ
เพราะว่าขออนุญาต พักเบรกก่อนเดี๋ยวจังว่ากันพี่น้องเอ้ยเอา
เบิดอะไรพวกข่อย
แซ่บ
เจ็บเจ็ดสิบห้าบาทพุ่นเนาะบ่น่า
นี่นี่นี่มามามือเลขเด่น มามือเลขเด้
มามื้อแรก
อืมบัดลายมือไปก็กินกาแฟโบราณนะบาทนะแก้วละยี่สิบบาทแล้วบาท
บ่มีเงิน
น้องบ่ตุน เงินเบิดได้
มันเงินมันเบิดลงเอาสิบแก้วก็เจ็ดร้อยปลายเลยเนาะกินคุมื้อจะช่วย
บ่ไหวแล้ว นี่พาบาลีชิมเบิ่งซื้อพี่น้องเอ้ย
บาลีบาบุญ
อืม กินอย่างเดียวนี่ก็ได้
บ่ชนหยัง
เดี๋ยวสิเดี๋ยวสิเฮ็ดเพิ่นอยู่ดอกนี่จักหน่อยนี่ ให้เพิ่นขับรถเปลี่ยนอยู่
เนาะเอาคลิปหนึงบาบุญเลย พาก็อยากลองอยู่เลยขับรถในไทยนี่ หาหม่องโล่งๆก่อนก็สิต่างกับบ้านเฮาเนาะแต่ว่ารถหลายใช่ไหมเนาะ
อืม รถหลาย
กับการใช้รถใช้ถนนใช้เลนใช้หยังเฮาบ่คล่องปานใดเนาะ อืม
จักทางน่ะสบาย
แม่นอยู่ โดยโดยพี่น้อง
โอ้ไปสิจักบ่บุญ เฮ็ดกว่าเส้นกับปุ้นเนาะ
อ่า บ่จักทางเวลาไฟแดงอ่ะเด้
สอด สอดซ้ายสอดขวาบ่
อ่าสอดซ้ายสอดขวาจักสิไปทางใด
แม่น มันหลาย
อ่าเป็นเส้นกันอยู่เนาะผ่านๆกันอยู่
คือบ้านเฮาเลนเดียวเนาะ
โดย
เหมือนบ้านเฮาเล่นเดียวเล่นไป
แม่น
เชฟปนอันนั้นเชฟปนเลยพี่น้องเอ้ย
ปีบะบุญไปนี่กะ
ฮะ
แสงหิ่งห้อยยักษ์
บ่แล้วเนาะตอนเว้นอยู่เลย นี่แหละข่อยสาเหตุข่อยจึงว่าว่าฮอดอยู่เดือนหนึงห้าร้อยล้าน
เออ
ตอนเว้นมันก็เปิดไฟ
เพื่อประดับประดาให้มันน่าเบิ่งเด้
เอา
อ่ะเฉพาะเฉพาะแต่อัน
อ่า
อันน่ะใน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 ร้านกาแฟนี่จะบ่ประมาณเท่าไหร่
เดือนหนึงนี่บ่
โดย
วิเคราะห์วิเคราะห์
บ่ต่ำกว่าเดือน สองหมื่น มาได้นี่น่ะ
เพราะ
อืม
เฉพาะค่าไฟค่าน้ำบ่
เออ
เพิ่นเปิดยี่สิบสี่บ่
บ่
บ่แม่นบ่
อ๋อสี่ห้าโมงเพิ่นก็ปิดแล้ว
บ่บ่ อืม ไปพี่น้องถือว่าแซ่บหลายได้มาชิมกาแฟเพิ่นชื่อร้านหยังไงเนาะ
อืมแวะไปถามเพิ่น
นี่ละถามเพิ่นนี่ละ
เด้น่ะ
โดย
บิน บิลลี่บ่บ่แม่นเบลเบลเบลลี่นี่บ่
เบลลี่บ่บิลลี่บ่
บิเออเจ้าว่าบิลลี่ไปจักเนาะ บ่แม่นบิลลี่ยินดีต้อนรับไปจักบ่
บิลลี่ลี่
แม่นแม่แล้วว่าเบลลี่ เบลลี่นี่ โอ้ยขอบคุณครับผมขอบคุณครับแม่เราอ่านให้ อ่าเบลลี่นี่เบลลี่นี่
เร็วอ่ะ
เบลลี่นี่แอนแอนบรู แม่นบ่
บิ๊ก
อื
แอนบรูแอนบรูแอนบรู
ม
ออกเสียงจะดีเลย
โอ้
ยาซะ
บ่ถึก
ไป
อ่านเป็นก็จะอ่าน
ไปพอแล้วอายพี่อายน้องพี่น้องไออายบ้านในเมืองเพิ่นไปลาพี่ลาน้องก่อนวันนี้แซ่บหลายกาแฟห้านเพิ่นเนาะไผมาลง
ว่า เอ อัมรู
ไผมาโรงพยาบาลขอนแก่นก็แวะมาชิมได้เด้อพี่น้องเด้อราราคมราคาก็เจ็ดสิบห้าบาทเนาะ
ต้องขายเข่ามาก่อนนะ
เกี่ยวเกี่ยวข้าวมื้อนึงบ้านเฮา ได้
มือหนึ่งไม่ได้พอนะเดี๋ยวนี้
บ้านแม่น้องเบิ้ลห้าสิบพันละมื้อนึงบ่บ่ได้อยู่กาแฟแก้วนึง
ได้อยู่
นั่งรถมากินพี่น้องเอ้ย
กินไปกินไปโดนๆแล้วก็กาแฟต้มคือบ่เตียงว่าแล้วแหละ
ไปพอหลายให้ยืดให้ยาวมีแต่ว่าฝาก
อืม
รอเบิ่งน้องโมเพิ่นยังบ่แล้วอยู่เนาะทางช่องบ่เตียงเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวรอติดตามทีมงานเฮาสี่คน
โด ยโดยโดยโดย
พี่น้องเอ้ย
สิไปจนภัยไปทางใด
อ่ายังบ่มีไผตำพริกตำเกลือมาฝากอยู่เนาะ
ยังยัง
ยังอยู่แต่ว่ามีอยู่พี่น้องเอ้ยเพิ่นโทรมาอยู่เนาะ ฟังเบิ่งหรือว่าสิแนวใดก็จังว่ากันไปพี่น้องเอ้ยบ๊ายบายเด้อพี่น้องเอ้ยหลายเทื่อบ่ายแล้วเด้เนาะ
โดย
เนาะ
ไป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 พี่น้องเอ้ยโดย
ยกมือจนเป็นหอย